ได้มากเลย จริงๆอยากใส่ให้ดูแต่ว่า
อ่าใส่ก็ได้ใส่ก็ได้กูไม่ติดอยู่แล้วมึงใส่
ฮะ กูน้องนะกูน้องนะ
เออ
ติดบ้างก็ได้
เฮ้ยเอาสีเหลืองเอาสีเหลืองมาลอง
สีเหลืองอย่าแคปนะอ่ะค่ะสนใจแคปค่ะลูกค้าแคปค่ะค่ะเลื่อนเลื่อนเลื่อนแคปค่ะแคปนะคะแคปนะคะเดี๋ยวตัวต่อไปแล้วนะคะแคปนะคะไปกันตัวที่สองค่ะตัวไหนคะ
วันนี้จะพาไปไหนครับ
วันนี้อุ้มจะพาทุกคนไปช้อปปิ้งอะค่ะซาบีน่าก็คือวันนี้ไม่ใส่อะไรมาเลยเสื้อในก็ไม่ใส่อะไรก็ไม่ใส่ตั้งใจจะมาซื้อที่นี่เลยเพราะว่าเขามีโปรโมชั่นก็กะจะมาใส่ที่นี่มาซื้อที่นี่เพราะว่าโปรโมชั่นดีๆมีที่นี่ที่เดียวที่อื่นไม่ได้มีโปรโมชั่นขนาดนี้นะเพราะว่าอะไรเขาเปิดช็อปใหม่ที่นี่เออไปกันตอนนี้นะคะอุ้มก็อยู่ที่หน้าช็อปซาบีน่านะคะ
โอ้ อ่า
at UD TOWN วันนี้นะคะที่ช็อปซาบีน่าเนี่ยจะบอกได้เลยว่าแปลกตามากเพราะว่าเขาเพิ่งมาเปิดช็อปที่ยูดีทาวน์ของเรานะคะนอกจากจะเปิดช็อปใหม่แล้วนะคะก็จะมีโปรโมชั่นดีๆด้วยใครอยากจะเข้าไปช็อปนะคะว่าซาบีน่าเนี่ยมีโปรดีๆแล้วมีสินค้าอะไรใหม่บ้างเดี๋ยวเข้าไปดูกันเลยค่ะนี่คืออาณาจักรนะคะตอนนี้เราก็อยู่ที่ด้านในของช็อปซาบีน่ายูดีทาวน์แล้วนะคะเรียงรายมากมายไปหมดเลยอ่ะไม่มีใครพูดด้วยเลยทำไงดีอ๋อมีพี่พี่พูดด้วยอยู่วันนี้นะคะโปรที่ช็อปของเรามีอะไรบ้างคะพี่ๆเดี๋ยวเชิญซื้อครบ สามพัน ลด on top หนึ่งพันสิบ บาทก็คือช้อปปิ้ง สามพัน บาทนี่ก็คือต้องเป็นราคาป้ายใช่ไหมคะอ๋อตัวที่เราซื้อเป็นเปอร์เซ็นต์นะก็ไม่ไม่ได้ร่วมไม่ได้ร่วมในโปรนี้อ๋อก็คุ้มอยู่นะสามพัน บาทได้ตั้งหลายตัวอยู่เด้อว่าไปแล้วก็ได้ลดอีกตั้งพันสิบบาทเออมีที่ไหนมีที่ไหนไหมคะไม่มีมีที่นี่ที่เดียวใช่ไหมคะที่สาขายูดีทาวน์
ปกติพี่อูมถ่ายแบบเนี้ยพี่อูมใส่ใส่แบบแนวไหนแบบทรงครับไหนอะไรเงี้ย
ค่ะ อ๋อส่วนตัวอุ้มแล้วนะคะชุดชั้นในที่อุ้มใส่ปกติแล้วคับดีเจ็ดสิบห้าที่นี่อุ้มก็เป็นลูกค้าของซาบีน่าอยู่แล้วใช้ของซาบีน่าอยู่แล้วเพราะว่าอะไรซาบีน่าเขาเก็บทรงด้านข้างทรงสวยแล้วก็ด้วยลวดลายแล้วก็สีเนี่ยแบบจะเจาะกลุ่มวัยรุ่นคือเราก็ไม่ได้อยากได้ชุดชั้นในที่แบบมีอายุมากอะไรอย่างนี้แต่ซาบีน่าเขาก็จะแบบเนี่ยเห็นไหมมีแบบวัยลงวัยรุ่นตออแต่แอะเนี้ยเออแต่เวลาที่มันจะมีรุ่นหนึ่งที่ออกมาใหม่ของซาบีน่าที่เป็นแบบเกาะอกเกาะอกใครซื้อบราแบบเกาะอกแล้วแบบเกาะไม่อยู่จะบอกว่าที่นี่อ่ะเกาะอยู่เด้อมันจะมีรุ่นหนึ่งสวยมากสำหรับใครที่อยากจะมาช็อปที่นี่นะคะก็มาได้เลยเพราะว่าเรามีโปรโมชั่นอย่างที่บอกไปตอนต้นคลิปและตอนแรกๆและเดี๋ยวจะย้ำอีกทีว่าโปรโมชั่นตอนนี้ลด ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ทั้งร้านย้ำเลยนะคะทั้งร้าน วันฮาโลวีนเออพอดีเลยในคืนวันฮาโลวีนอะเราอยากจะยั่วแล้วก็ซื้อไปใส่ไปยั่วถูกปะใช่ไหมใช่ไหม
ครับครับ
เออให้ผีอะไรนะให้ผี
ผีไม่มัว
อ่าให้มัวมาใส่มาซื้อมาใส่ก็จะได้มัวเนาะเออก็ว่ากันไป ได้มากเลย จริงๆ อยากใส่ให้ดูแต่ว่า
อ่าใส่ก็ได้ใส่ก็ได้กูไม่ติดอยู่แล้วมึงใส่
ฮะ กูน้องนะกูน้องนะ
เออ
ติดบ้างก็ได้
เฮ้ยเอาสีเหลืองเอาสีเหลืองมาลอง
สีเหลืองอย่าแคปนะอ่ะค่ะสนใจแคปค่ะ ลูกค้าแคปค่ะค่ะ เลื่อนเลื่อนเลื่อนแคปค่ะแคปนะคะแคปนะคะ เดี๋ยวตัวต่อไปแล้วนะคะแคปนะคะ ไปกันตัวที่สองค่ะ ตัวไหนคะ
ตัวนี้ฮะ
ตัวนี้อันนี้เหมือนชอบเหมือนชอบสีฉูดฉาดนะเราอะ
เออมามาใส่บันเทิง
อ่ะใครสนใจลายนี้แคปค่ะลูกค้าค่ะค่ะค่ะแคปนะคะแคปค่ะแคปได้ไหมคะหนึ่งสองสามสี่นอกจากโปรนี้ก็มีอีกโปรหนึ่งที่ยาวไปถึงสิ้นเดือนเลย ก็คือโปรชุดชั้นในเริ่มต้นแต่ สามเก้าเก้า สี่เก้าเก้า แล้วก็กางเกงใน หนึ่งร้อยสามสิบเก้า บาทเท่านั้นเอง ไปจนถึงสิ้นเดือนตุลาคมไปเลยค่ะ ยั่วยาวนะคะสำหรับใครที่มาช้อปปิ้งครบ สามพัน บาทในราคาป้ายนะคะไม่ได้ลดนะคะซื้อครบ สามพัน บาท ก็ได้รับส่วนลด หนึ่งพัน กับ สิบ บาทเห็นไหม
โอ้ โห
เราโกหกผัวมาว่าเราเอา สามพัน บาทมาซื้อชุดชั้นใน แต่เราได้ส่วนลดไป หนึ่งพัน บาท แล้วเราได้ชุดชั้นในตามความต้องการและก็ได้ส่วนลดกลับบ้านเป็นเงินทอนนี่อีกหนึ่งวิธีเนี่ยเดี๋ยวอุ้มจะพาเข้ามาชมนะคะ สินค้าในซาบีน่ากันด้านนี้เป็นเกาะอกรุ่นที่อุ้มบอก รุ่นนี้เพิ่งซื้อไป อันนี้จะเป็นแบบโครงโครงอ่อนๆเกาะอยู่เห็นไหมก็คือปล่อยมือละเห็นไหมเกาะอกเกาะอกอยู่ เออ นี่นะคะนอกเหนือจากเป็นบราเกาะอกนะคะ ไร้สายแต่ว่าเขามีสายสายให้นะ อันเนี้ยก็จะมีรุ่นนี้ซาบีน่าแม็กกี้เมย์นะคะสำหรับสาววัยใสอย่างอูมในวัย สิบแปด ปีบริบูรณ์นะคะหัวเราะอะไรหัวเราะทำไมไม่เหมือนเด็ก สิบแปดหรอ
อ่ะถ้าผู้ชายเป็นแฟนคลับอูมแล้วเขาเป็นแฟนคลับอูมสามารถซื้อให้แฟนได้ไหมฮะ
อะ ซื้อได้ซื้อได้แบบซื้อให้แฟนใส่อูมใส่รุ่นนี้
เออ
ไปซื้อให้แฟนใส่ก็เหมือนได้ใกล้ชิดกับอูมแล้วเออเหมือนกันเหมือนกัน
อ๋อ เออ
feel หลับตาหลับตาได้เลยนะเออแต่ว่าอย่าเกมก็พอ
เออ
ฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับใครที่อยากจะมาช็อปชุดชั้นในนะคะ กับโปรโมชั่นดีๆนะคะ มาได้ที่ศูนย์การค้ายูดีทาวน์นะคะ ซอย ห้า เท่านั้นนะคะสำหรับวันนี้ไปช็อปต่อแล้วนะคะ บ๊ายบาย